สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะวันนี้เราพาเพื่อนซีทุกคนทุกท่านมาอยู่ในตลาดสด เมืองสุรินทร์ตลาดสดเทศบาลสามช่วงเวลา เกือบแปดนาฬิกานะคะเพื่อนซีตอนนี้เราก็มาเดินตลาดนะคะเดี๋ยวทักทายแม่ค้าในตลาดสดเมืองสุรินทร์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศในตลาดกันเลยนะคะไปเลยค่ะ ค่ะช่วงนี้ ก่อนสองโมงนี้คนคึกคักมากเลยนะคะสีฝั่งนี้นะคะ เราเดินเข้ามาในตลาด นะคะบรรยากาศในตลาดนะเพื่อนๆสี มันย้อนแสงเราก็เลยต้องเดิน หามุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อปลากายไปไปลาบนะเพื่อนสีนะคะอยากกินลาบปลาแล้ว นะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์ในวันที่ยี่สิบเก้านะคะช่วงเกือบแปดนาฬิกานะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันก็ยังคึกคักอยู่นะคะเพราะช่วงนี้ตลาดยังไม่วายนะคะก็จะคึกคักเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะโน่นนะคะ แดดแรงมันย้อนแสงก็ต้องหามุมนะคะคือหามุมนี่คือบรรยากาศตลาดเช้านะคะตลาดสดสุรินทร์นะคะก็คึกคักนะคะวันนี้คึกคักมากเลยนะคะในตลาดเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ คึกคักไปถึงนู่นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งต้นจากทางทิศตะวันออกนะคะถ้าไม่งั้นถ่ายไม่ได้นะคะสีก็จะย้อนแสงนะคะทำให้ภาพไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บมุมมาจากทางด้านทิศตะวันออกกันนะคะไปเลยค่ะ ค่ะฝั่งนี้จะย้อนแสงนะคะก็จะกลับมุมนิดนึงนะคะเพื่อน ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้นะคะก็จะ ไม่ย้อนแสงนะคะฝั่งนี้ นี่คือบรรยากาศตลาดในช่วงแปดนาฬิกาเกือบแปดนาฬิกานะคะเดี๋ยวเราหาว่าเราจะได้อะไรวันนี้นะคะ
ไหมจ๊ะ ราคาไม่ได้
ดูว่าจะอะไรนะคะ
ขายอยู่นะจ๊ะ
ข้าวโพดได้เยอะมากเลยนะคะยี่สิบบาท
จ้าสิบบาทสิบบาทก็ซื้อได้จ้าอร่อยอร่อยจ้า สิบบาทสิบบาทค่ะซื้อได้เลยจ้า
เดี๋ยวเราดูว่าจะหาอาหารป่าว่าจะได้อะไรนะคะ เพื่อน ซื้อกับข้าวไปเลยนะคะ ปลาทู ช่วงเช้าก็จะมีมาเยอะนะคะ เนี่ยเราเห็นปลากรายนะคะ ไปกินลาบปลากรายกัน ให้ลูกกินลาบปลาให้กิน ยายปลาก็คั่วถุงเท่าไหร่ ถึงห้าสิบ เอาเดินดูก่อนนะคะที อาหารป่าไปฝั่งนู้นว่าจะได้อะไร มาเยอะนะคะของป่า เขาเก็บกันแล้วนะคะ ปลานิล ตัวจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะคะปลานิลนะคะ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ว่ามีอะไรบ้างรถสองแถวมา เราเห็นปลา ปลากายนะเพื่อนเดี๋ยวเราก็เก็บปลากายกันตลาดกำลังจะวายนะคะช่วงสองโมงก็จะวายแล้วนะคะ นี่นะคะถ้ามาอีกหน่อยนึงก็จะไม่ได้วิวแบบนี้นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันบรรยากาศในตลาดสดสุรินทร์นะคะ มันทักแม่ค้าไม่ได้เลยนะคะ ยายเขียดถุงเท่าไหร่
ถุงละหกสิบ
แหวะเลยเนาะ
เอ้ก็เนี่ยเนาะ แต่กระมน
แกะเลยแหวะเลยเนาะยายเนาะ
ออโต้บัตรเลย
เนาะยายแหวะเลยเนาะ
แหวะแล้ว
หกสิบบาทนะคะเพื่อน
เยอะแค่ผ้าเมียนแค่เอาอะไรดีคะ
ชอบยังตัวมือเย็นยุสั้นมองมองมันเต้นเอง
เออเออ เมียนจึงว่าเมียนแค่ ยี่สิบเมียนสามถุงห้าสิบ อันนี้แต่กองเหรอ
เออ อายุอันนี้ตัวยังมาโกลซะ
เออลูกกินนกเด้อ
ยายเอาเขียดด้วยยาย
อ่ะอ้นดักไปจาก ที่เอาเขียดนะ
อืม แกงใส่ฟักทองเย็นนี้นะ หาฟักทองที่
ใส่บวบอร่อย
ใส่บวบเลยครับว่า
เขียดนั่นแหละใส่พวกบวบพวกมะเขือมะเขืออะไรจะถูกกัน
จะอร่อยใช่ไหม
จ้า
ได้เขียดแล้วนะแม่ซีโอ้แกงเขียดแล้วเมื่อเย็นเนี้ย อ่าฝั่งนี้จะเยอะมากมีคนจะมาเนี้ยเดี๋ยวเราหาผักก่อนนะซี หาผักก่อน ได้เขียดแล้วนะ สองแถวมาจอดเปิดท้ายตรงนี้นะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้ผักอะไรไปแกง ก็แกงฟักใส่ข้าวคั่วอร่อยนะคะแม่ซีแล้วก็ใส่ผัก ผักอีออมด้วยนะคะเดี๋ยวหาผักอีออมไปด้วย มีผักอีออมบ้านหรือเปล่า นี่นะคะบรรยากาศตลาดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแม่ซี ประมาณนี้นะ อ่า ฝั่งนี้ว่ามีอะไรนะ แกงใส่มะเขือเหรอคะ แฟงหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูแฟงดีกว่า แกงแฟงก็อร่อยนะคะแกงเขียด อ๋อยายกำลังมัดแฟงอยู่นะคะ ไปหน่อยค่ะไปหน่อย รถกำลังเข้ามาแล้วนะคะคันนี้ คันนี้ก็เข้ามาแล้วนะคะ เอาเบรกไว้ก่อน ยายฟักไข่ยังไง ฟักไข่ยังไง
อันนี้ยี่สิบบาทหมด
เอาให้หนูก็ได้
สิบบาทเนี่ยหน่วยละสิบบาทเนี่ย
หมดนั่นยี่สิบบาทนะแม่ ซื้อแฟงแล้วนะครับแม่เจ
สิบบาทก็ สิบบาท
เอาไปแกงใส่เขียด
จ้าแม่จ้า
เอาได้ฟักแล้วนะแม่พี่เดี๋ยวหาขยงละ ได้แล้ว แกงเขียดใส่ฟักเออ ก็
ไล่สดไล่สด
ค่ะ หาผักขยงหน่อย
มอนตามมาแล้ว มอนตามมาแล้ว
มีผักขยงบ่ หาผักขยง
เขียดกี่กิโลจ้ะ ลูกด่ากี่กิโล
มีผักออมไหมคะ
ออมนั่นน่ะ
กำเท่าไหร่คะกำละห้าเหรอโอเคเอากำหนึ่งลูก
ใส่ในนู้นเลยบอก
ใส่ในเขียดก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้กินอาหารป่านะคะพี่ เอาลูกมา
พี่ใบเตย
โอ้ยโทษนะคะ อันนี้ก็คือตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ ก็ได้เขียดฟักแล้วก็แกะออมนะคะ ไปแกงนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวไปก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศ ตลาดเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ข้าวจี่ก็มีนะคะ โอ้ ผักบุ้งหมู ย่างนะคะ ก็ เราก็ได้ครบแล้วนะคะ แต่เราเลือกที่จะแกงใส่ฟักนะคะ แกงเขียดนะคะ เย็นนี้นะคะ เดี๋ยวหากระชายก่อน ยายจ๋ากระชายถุงเท่าไหร่ ไม่มีสิบบาทหรอ แต่ถุงใหญ่นะยาย
เอาเอานะเอานะโอ้ย นายเว้ย มันย่างเขามากกับประมาณน้ำเผา
นะคะบรรยากาศตลาดนะคะ ก็ ซื้อกับข้าวกันนะคะเพื่อนฟรี ได้แล้วนะคะ ได้เขียดได้อะไรละ นี่แล้วก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ที่ตลาดสุรินทร์นะคะ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ช่วงเกือบแปดนาฬิกานะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสว่างจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ